สวัสดีวันปีใหม่พา
พี่น้องครับช่วงนี้เข้าสู่เทศกาลปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วครับ ผมคิดว่าถึงในช่วงนี้ สิ่งที่พี่น้องกำลังคิดกันก็คือว่าจะหาของขวัญปีใหม่เพื่อจะไปฝากญาติผู้ใหญ่ที่เคารพฝากเพื่อนฝูงที่รักใคร่ จังหวัดนครราชสีมาเราขอเสนอว่าเรามีการจัดของขวัญซึ่ง เป็นสินค้าโอท็อปของดีของจังหวัดนครราชสีมามาบริการพี่น้อง อยากให้พี่น้องได้ใช้ของขวัญที่เป็นสินค้าโอท็อปสินค้าชุมชนในการส่งความสุขในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เรามีหลายประเภทไม่ว่าจะเป็น ประเภทผ้าผ้าไหมผ้าฝ้าย ประเภทอาหารนะครับและประเภทยาสมุนไพร และอีกมากมายที่มีคุณภาพที่ดีราคาไม่แพงและที่สำคัญคือหากพี่น้องใช้สินค้าชุมชนเหล่านี้ในการ มอบให้ท่านที่รักเคารพมอบให้เพื่อนฝูงเป็นของขวัญปีใหม่แล้วนอกจากผู้รับจะได้สินค้าได้ของดีมีประโยชน์ใช้ในใช้ได้ในชีวิตจริง ยังจะ ได้เป็นการส่งเสริมอาชีพให้กับพี่น้องกลุ่มชุมชนกลุ่มโอท็อปต่างๆในพื้นที่ จังหวัดนครราชสีมาด้วย ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาช่วยกันอุดหนุนสินค้าชุมชนสินค้าโอท็อปในจังหวัดนครราชสีมาเป็นของขวัญปีใหม่ ของคนนครราชสีมาครับ
ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดี